สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะอย่างที่เราทราบกันว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคตอนนี้ก็ถือได้ว่าหลายๆคนก็ต่างรอลุ้นนะคะสำหรับฤดูกาลที่4หรือว่าปีที่4นั่นเองนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยจะกลับมายิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอลุ้นรอติดตามกันอยู่แล้วว่าครั้งนี้เนี่ยกลับมายิ่งใหญ่แล้วก็สนุกสนานอย่างแน่นอนนะคะโดยในครั้งนี้นะคะทางแบบว่าคณะหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการแบบว่าเปิดเผยถึงเรื่องราวถึงแบบว่ามีการเพิ่มทีมแดนเซอร์เพิ่มทีมนักร้องอะไรต่างๆครั้งนี้เราก็ต้องมารอติดตามกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนั่นเอง แล้วก็นอกจากนั้นนะคะอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะได้มีการแบบว่ามาพูดถึงกันอย่างที่เราทราบกันดีว่าอีกหนึ่งบอสนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคสำหรับบอสนุนั่นเองนะคะสำหรับบอสนุเนี่ยนะคะเขาก็ถือได้ว่าเป็นบอสอีกคนนึงเราก็มักจะเห็นถึงมุมความเฮฮาสนุกสนานของบอสนุนะคะเราก็เรียกได้ว่าเป็นผู้มีพระคุณของบอสนกพงศกรอีกคนนึงเลยแล้วก็บอสนกเนี่ยก็มักจะมีการเรียกบอสนุนะคะว่าแม่นั่นเองนะคะแล้วเราก็มักจะเห็นเป็นมุมหยอกล้อกันสนุกสนานนั่นเองนะคะสำหรับทางบอสนุกับบอสนก แต่ก็เรียกได้เลยนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยก็แบบว่าอยู่ด้วยกันมานานนะคะแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันเนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็ครั้งนี้นะคะเหมือนว่าจะเป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะสำหรับบอสนุนะคะที่เขาเนี่ยแบบว่าดีใจมากๆเลยสำหรับครั้งนี้เพราะว่าปกตินะคะ บอสนุเนี่ยก็คือแบบว่าทำงานในด้านของเบื้องหลังเนี่ยมาโดยตลอดนั่นเองนะคะแล้วก็ครั้งนี้เหมือนว่าเขาเนี่ยได้มีการเปิดแฟนเพจนะคะเพื่อมาลงคลิปเบื้องหลังหรือว่าคลิปการทำงานหรือว่ามุมพักผ่อนสนุกสนานของทีมงานอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็แบบว่าดีใจมากๆเลยที่ครั้งนี้เนี่ยนะคะยอดติดตามนะคะเรียกได้ว่าก็เยอะมากๆเลยนั่นเองนะคะโดยในครั้งนี้นะคะบอสนุเองเขาก็ได้มีการโพสต์นะคะผ่านทางแฟนเพจบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะคะก็คือครั้งนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่ายอดกดไลค์เพจเนี่ยนะคะก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทะลุหลักแสนเลยนะคะสำหรับครั้งนี้ โดยบอสนุเองนะคะเขาก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าคนขี้อายที่จะออกกล้องคนขี้เกียจที่ไม่ชอบเล่นโซเชียลไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะมีผู้ติดตามเพจถึงขนาดนี้ได้ดีเพราะคำพูดพี่บอสโจวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เขาบอกว่าไม่เริ่มตอนนี้จะเริ่มตอนไหนแล้วก็มีอีกข้อความนะคะว่าได้ดีเพราะการบังคับให้ทำจากบอสนกพงศกรที่บอกว่าเราต้องสร้างมันให้ได้แม่มานกสิพาเฮดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคำพูดนั่นเองนะคะก็บอกว่าได้ดีมาเพราะกำนันแพ้ที่อยู่เคียงข้างเสมอวงเล็บเพราะมีผลประโยชน์ให้มันได้ดีเพราะพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงผู้ที่มาติดตามคอยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดดูจนจบคลิปและรอคลิปในแต่ละวันว่าหนูจะทำอะไรกับกำนันแพ้ให้ดู ขอบคุณทีมถึง Channel และน้องแมนน้องเทพแอดมินนะครับ ฝากพี่น้องรักกันเป็นนานๆ ติดตามกันไปตลอดนะครับ ขอบคุณความรักจากทุกๆคนครับ ประมาณนี้นะคะ ครั้งนี้ก็เรียกได้ว่ายอดกดไลค์แฟนเพจของบอสนุหมอลำเสียงวิหกเนี่ยก็ทะลุ 234,000 คนเลยก็คือแบบไม่ธรรมดาเลยนะคะ คือแบบว่าเยอะจริงๆที่เราเห็นเนี่ยแฟนๆนะคะ คอยติดตามแล้วก็รอติดตามคลิปแต่ละวันนะคะ ว่าบอสนุเนี่ยจะลงคลิปอะไรบ้างนะคะ หลายๆคนก็ต่างรอติดตามกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เราเนี่ยได้เห็นกันนะคะ แฟนๆก็ต่างมีการสนับสนุนนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าครั้งนี้ 3 คนนะคะ อย่างบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสนกหมอลำเสียงวิหก แล้วก็กำนันแพรเรียกได้ว่าเป็นแรงผลักดันที่ดีเลยให้กับบอสโนจนมีทุกวันนี้นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโนด้วยนะคะ ที่ครั้งนี้เนี่ยยอดไลค์ในเพจเนี่ยก็ทะลุ 200,000 เลยยังไงก็สามารถไปชมคลิปความน่ารักความสนุกสนานเฮฮานะคะ ได้ที่แฟนเพจของบอสโนได้เลย และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ